สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเคเช่นเคยแล้วก็คลิป Pick a Card นะคะ ในหัวข้อคำถามที่ว่าภายใน 8 วันนี้คุณจะมีข่าวดีหรือว่าโชคดีในเรื่องอะไรนะคะ อะไรที่มันเป็นสัญญาณที่เข้ามาแล้วเฮ้ยมันจะทำให้คุณใจฟูได้นะคะ ภายใน 8 วันนะนับจากวันนี้ที่คุณดูคลิปนะคะ มีไพ่4ใบนะคะ เป็นตัวแทนคำทำนายของไพ่4กอง กองที่ 1 จะเริ่มจากซ้ายมือคือฝั่งนี้ ลองเลือกดูนะนี่กองที่ 1 2 3 4 จุ๊บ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 เคขออนุญาตเริ่มเลยกับเพื่อนที่เลือกกองที่1นะคะหรือคนที่เลือกการ์ดใบนี้นะ คนที่เลือกกองนี้คุณอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์พฤษภกันมังกร นะคะพฤษภกันมังกรหรือ กุม ตุลนะคะ โอเค กรกฎด้วยก็ได้จริงๆไม่ค่ะไม่เดี๋ยวนะถ้ามีกรกฎต้องมีตุลนะแต่เค้กไม่อ่านตุลก็แปลว่าไม่มีนะคะโอเคข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยมี2เรื่องที่เค้กเห็นนะคะเรื่องแรกเนี่ยเป็นเรื่องของงานหรือว่าเงินเน้นไปที่เงินเลยทำอะไรได้อย่างนั้นนะคะเหมือนเงินเดือนเข้าอะไรอย่างเงี้ยหรือเป็นแบบโบนัสออกหรืออะไรที่มันเป็นข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของงานกับเงินนะคะเข้ามา ทำโปรเจกต์อะไรก็จะได้เงินเพิ่มอะไรประมาณนี้แล้วก็ใครที่อดทนรอ <coughs> ในเรื่องที่เกี่ยวกับเงินหรืองานเช่นอดทนรอให้กู้ผ่านอดทนรอให้ได้เงินประกันอดทนรอเพื่อให้ได้รับข้อเสนอเกี่ยวกับงานคุณจะได้รับข่าวดี2เรื่องนี้ <coughs> 2เรื่องนี้นะคะแล้วก็ ไพ่บอกว่าไม่ต้องไปขอความช่วยเหลือจากใครอีก เพราะเดี๋ยวคุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการเองเพราะคนเหล่านั้นไม่ได้หวังดีกับคุณจริงๆในเรื่องของหน้าที่การงานหรือเงิน เช่นคุณไปขอให้พี่ที่ทำงานช่วยพูดกับหัวหน้าให้เรื่องจุดๆๆไม่ต้องไปขอให้ใครทำอะไรให้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวถึงเวลาคุณจะได้เองในสิ่งที่คุณต้องได้ นะคะแล้วก็คนที่คุณไปพูดไปคุยด้วยเขาอาจจะไม่ได้ หวังดีกับคุณไงอาจจะยิ่งทำให้คุณได้ในสิ่งที่คุณควรได้ช้าลงด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้นะคะนี่เป็นข่าวที่จะเกิดขึ้นภายใน8วันนะ โอเคขออนุญาตไปต่อกันเพื่อนที่เลือกกองที่2หรือคนที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ คนเลือกการ์ดใบนี้ตัวคุณอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ ธนูมีนกุมนะคะเป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของตัวคุณเอง นะคะตามหน้าไพ่เนี่ยไพ่บอกว่าสิ่งที่คุณรอเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นช้ากว่า8วันแต่มันเกิดขึ้นแน่นอนเป็นการช้าแต่ดีมากนะคะ คุณอาจจะรออะไรบางอย่างอยู่ซึ่งมันมีหลายเรื่องมากเลยแต่เป็นเรื่องที่อยู่ในใจคุณเสมอมาและเป็นเรื่องที่สำคัญมากด้วย คือเหมือนกับคุณรอเรื่องอะไรบางอย่างใช่ไหมแล้วถ้าเรื่องนี้มันเป็นจริงอะ คือมันแบบเป็นจริงนี่คือเหนือดวงมากเลยเว้ยเหนือความคาดหมายปาฏิหาริย์มากเลยซึ่งมันจะเกิดขึ้นจริงแต่มันจะเกิดขึ้นช้า และเค้กไม่รู้ว่าในใจคุณน่ะมันเป็นเรื่องอะไร บางคนเป็นเรื่องแบบ อยากโด่งดังอยากประสบความสำเร็จในเรื่องของธุรกิจ อยากมีคนติดตามเยอะๆบางคนอยากมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งทางกายเป็นครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยบางคนอยากแปลงเพศบางคนอยากทำศัลยกรรมเท่าที่เค้กเห็นอะนะก็ มันจะเกิดขึ้นช้าแต่จำไว้ว่ามันช้าแต่ชัวร์มันช้าและดี ต่อคุณต่อชีวิตคุณมากๆนะคะ มันถูกกำหนดไว้แล้วแหละว่าให้เกิดขึ้นช่วงไหนอะแต่ว่ามันแค่ช้ากว่าเดิมนิดนึงแค่นั้นเองนะคะไม่ได้เกิดภายใน8วันแน่นอนแต่มันจะเป็นจริงนะสมหวังแบบสมหวังมากด้วยตามที่หวังเลยนะคะ ดีกว่าที่หวังด้วย ขออนุญาตไปต่อกับเพื่อนที่เลือกกองที่3หรือคนที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ ตัวคุณอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะเมษสิงห์ธนูแล้วก็ กัน พฤษภ มังกรเหรอ <laughs> โอเคข่าวดีของคุณนะคะคือเรื่องแรกน่าจะเป็นเรื่องของ commitment มีคนให้ของขวัญหรือมีคนมาขอเป็นแฟนบางคนขอแต่งงานขอให้ย้ายไปอยู่ด้วยกัน นะคะเรื่องที่2คุณรอ offer อะไรอยู่กับสิ่งที่คุณ ทำไปเช่นคุณสัมภาษณ์งานไว้รอผลสัมภาษณ์งาน คุณยื่นกู้เงินไว้รอให้เขาอนุมัติอะไรประมาณนี้คุณจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องที่เหมือนคุณไปยื่นไปทำเกี่ยวข้องกับเอกสารมีการพูดคุยมีการทำข้อตกลง อันนั้นแหละค่ะคุณจะได้รับผลข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ นะคะมีอยู่2เรื่องที่เห็นแล้วก็ commitment ที่คุณรอในเรื่องของการเป็นแฟนหรือการขอแต่งงานหรือการ ให้คำมั่นสัญญา มีลายลักษณ์อักษรเป็นเอกสารมีพยานบุคคลอะไรอย่างเงี้ย โอเคประมาณนี้นี่จะเกิดขึ้นภายใน8วันนะคะอันนี้ก็8อย่างที่บอกนะคะจริงๆ8ชั่วโมง8วันอะไรประมาณเนี้ยนะคะลองดูนะ หรือประมาณ1 week นะคะไปต่อกันเพื่อนที่เลือกกองสุดท้ายในคนที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ ตัวคุณอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะมิถุน ตุลกันมีน พิจิก มังกร โอเค โอเค ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ถ้าคุณรอให้มีการ ตัดจบอะไรบางอย่างอย่างเด็ดขาด เช่น อยากหย่า อยากเลิก อยากลาออก จากที่ทำงาน อยากตัดคนบางคนออกจากชีวิต อยากบล็อกใคร อยากตัด relationship ที่มัน toxic อยากปิดหนี้ อะไรอย่างเงี้ย คุณจะ คือตามไพ่อะ คุณจะไม่ได้ทำได้ภายใน 8 วันในทันที แต่คุณจะเห็นสัญญาณว่า เฮ้ย มันทำได้ว่ะ เฮ้ย มันมีความคืบหน้า เฮ้ย มันเป็นไปได้จริง เฮ้ย เราได้เซ็นเอกสารลาออกแล้ว แต่ต้องรออีกเดือนนึง เพื่อที่จะได้ออกแบบ officially คือมันต้องเซ็นแล้วก็รอก่อนเดือนนึง อะไรประมาณเนี้ย เนี่ย มันจะเกิดขึ้นจริงค่ะ แต่มันจะยังไม่แบบ 100% ไง คือมันจะต้องเกิดขึ้นแบบ 10% ก่อน แล้วเดี๋ยวอีก 80-90% ตามมาทีหลังว่า เฮ้ย มันเป็นแบบนี้ หรือถ้าคุณจะต้องแบบ ขายบ้าน ก็มีการเซ็นว่า เฮ้ย เราทำสัญญากันนะ แต่เดี๋ยวจะขายในเดือนหน้านะ มีการโอนในเดือนหน้านะ อะไรประมาณนี้ค่ะ คือมันจะเป็น sign เป็นสัญญาณ เป็นอะไรเงี้ยมาก่อน เกิดขึ้นก่อนภายใน 8 วัน หลังจากนั้น process ที่เหลือจะตามมานะคะ ก็หวังว่าจะเป็นข่าวดีที่ถูกใจเนาะ โอเค ขอบคุณมากที่เข้ามาฟัง เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ